พว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป.6 สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม สาระเศรษฐศาสตร์
มาดูความสัมพันธ์ระหว่างผู้ผลิต ผู้บริโภค ธนาคาร และรัฐบาลกันนะครับ ความสัมพันธ์ระหว่างผู้ผลิต ผู้บริโภค ธนาคาร และรัฐบาล ที่มีต่อระบบเศรษฐกิจ การดำเนินกิจกรรมทางด้านเศรษฐกิจ ในระบบเศรษฐกิจจะประกอบไปด้วยหน่วยเศรษฐกิจ 3 หน่วยใหญ่ ๆ ได้แก่ หน่วยครัวเรือน หน่วยธุรกิจ และหน่วยรัฐบาล ซึ่งทำหน้าที่ในฐานะผู้บริโภค ผู้ผลิต และภาครัฐตามลำดับ โดยหน้าที่ต่างๆ ดังกล่าวนั้น จะมีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกัน เกิดเป็นความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจดังนี้นะครับ นักเรียนครับ แผนผังแสดงความสัมพันธ์ของหน่วยเศรษฐกิจ และสถาบันการเงินดังกล่าว สามารถอธิบายตามลำดับหมายเลขได้ดังนี้นะครับ หมายเลข1หน่วยครัวเรือนให้ปัจจัยการผลิตได้แก่ ที่ดิน ทุน แรงงาน และผู้ประกอบการ แก่หน่วยธุรกิจเพื่อนำไปผลิตสินค้าและบริการ หมายเลข2หน่วยครัวเรือนจะได้รับค่าตอบแทน ปัจจัยการผลิต ซึ่งได้แก่ ค่าเช่า ดอกเบี้ย ค่าจ้าง และกำไรจากหน่วยธุรกิจ หมายเลข3หน่วยธุรกิจจะผลิตสินค้าและบริการจำหน่ายให้กับหน่วยครัวเรือน หมายเลข4หน่วยครัวเรือนจะนำเงินที่ได้จากการขายปัจจัยการผลิต ไปซื้อสินค้าและบริการจากหน่วยธุรกิจ หมายเลข5เงินที่เหลือจากการบริโภคของหน่วยครัวเรือนจะนำไปเก็บไว้ที่ธนาคาร หมายเลข6ธนาคารจะนำเงินไปปล่อยกู้ให้หน่วยธุรกิจได้นำเงินไปลงทุน หมายเลข7และ8หน่วยธุรกิจและหน่วยครัวเรือนจะต้องเสียภาษีให้แก่รัฐบาล ซึ่งเป็นหน้าที่ที่ต้องปฏิบัติ หมายเลข9และ10รัฐบาลจะนำเงินจำนวนหนึ่งที่ได้จากการเก็บภาษีไปใช้จ่ายเพื่อก่อให้เกิดประโยชน์ต่อประเทศชาติและส่วนรวม